วันนี้เจอกันหลังเลิกงานค่ะ
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะนำไส้เดือนมาปล่อยที่บ่อเลี้ยงของคุณพานุนะครับ บ้านสวนนาคำแก้วนะครับ ก่อนที่เราจะปล่อยไส้เดือนลง เราก็เอามูลวัวนะครับ มาลงสัก 4 วันนะครับรดน้ำจนแก๊สมีเทนมันหมดนะครับ เราก็จะมาติดตามดูว่าเราเอาลูกไส้เดือนมาปล่อยไงครับ วันนี้นะครับที่เราสแลนคุมไว้เนี่ยนะครับ เพื่อที่ว่าให้มันมืดนะเพราะว่าไส้เดือนเนี่ยมันหนีแสงนะครับ อีกอย่างมันช่วยในการระบายความร้อนนะครับ ไส้เดือนก็จะอยู่ในที่มืดมันก็จะเจริญเติบโตได้ดี เห็นไหมครับ เราดูนะครับว่าแก๊สร้อนมันหมดแล้วนะครับเนี่ยถ้าเรามือเข้าไปเนี่ยมันจะเย็นละแก๊สมีเทนมันหมดแล้ว ก็เราก็จะเอาพันธุ์ไส้เดือนมาปล่อยได้เลยนะครับ
ภารกิจปล่อยไส้เดือนของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ำแล้วกลับบ้านก่อนค่ะ